ฟ้ามีตา ตอน เรื่องอัศจรรย์พันลึก เป็นเรื่องราวของครูอนงค์ที่เห็นเหตุการณ์งูขนาดใหญ่ตกลงมาที่รถผู้ปกครอง จึงพูดถึงเรื่องพญานาคขึ้นมา ทำเอาคนฟังขนลุก ครูเดชาที่มองอยู่ก็คิดแผนที่จะช่วยให้ร้านของแฟนสาวขายของได้เยอะๆ ครูเดชาจึงจ้างลุงกอบภารโรงในโรงเรียนให้ไปเล่าเรื่องอัศจรรย์พันลึกให้ทุกคนในโรงเรียนฟัง โดยลุงกอบเล่าว่า ทุกคนกำลังจะถึงความตายจะต้องตกนรก วิธีแก้คือต้องทำบุญ นำพญานาคเจ็ดเศียรมาบูชา ผู้ปกครองและครูอนงค์ก็เชื่อตามลุงกอบ แต่ซีอิ๊วนักเรียนคนหนึ่งเกิดสงสัยว่าทำไมเรื่องอัศจรรย์พันลึกถึงเกิดแต่กับครอบครัวที่ร่ำรวยมีเงิน ซีอิ๊วจึงชวนนโมไปจับตาดูลุงกอบ แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ เห็นแค่ว่าลุงกอบเป็นคนขยัน ใครให้ทำอะไรก็ทำ รวมทั้งไปรับจ้างตัดต้นไม้บ้านครูเดชา แต่ก็แปลกใจว่าทำไมบ้านครูเดชาดูใหญ่โต ฐานะดูดีเกินกว่าครูระดับเดียวกัน ซีอิ๊วกับนโมก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับนภา แม่นโม วิเคราะห์กันจนได้รู้ความจริงว่า ครูเดชาจ้างลุงกอบให้แต่งเรื่องเล่า โดยอาศัยความเชื่อ ความงมงายของครูอนงค์ หลอกทุกคนให้มาซื้อปูนปั้นพญานาคร้านของรัศมี แฟนสาวครูเดชา เหล่าครูผู้ปกครองรวมตัวกันแจ้งความครูเดชา ลุงกอบและรัศมี ส่วนครูอนงค์ก็รู้สึกอายมากที่เชื่องมงายจนไร้สติ แต่ก็ต้องขอบคุณเด็กๆที่มีสติช่วยกันจับมิจฉาชีพได้ยกแก๊ง โปรดติดตามชมละครสั้นรายการ ฟ้ามีตา ตอน เรื่องอัศจรรย์พันลึก ออกอากาศวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน